Abandon. ราจะพาท่านไปรู้จักกับโรงเรียนทรรมกาคุญศิริวิทยาสถานศึกษาที่ผมขอความรู้และให้ความอบอุ่นแก่นักเรียนโรงเรียนท่าลกงตาบุญศิริวิทยาเป็นโรงเรียนมัธย,ยมศึกษาระดับตำบลขนาดกลางสงกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธย,ยมศึกษากาญจนบุรี สัญลักษณ์ของโรงเรียนภูเขาหมายถึงความมั่นคงแข็งแรงกังหันหมายถึงความเปลี่ยนแปลงการพัฒนาและความก้าวหน้าทุ่งนาหมายถึงอาชีพหลักของคนในชุมชนรวงข้าวหมายถึง ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความอุดมสมบูรณ์รัศมีแห่งปัญญาหมายถึงปัญญาความรู้ที่เป็นแสงสว่างในโลกสีประจำโรงเรียนสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์สีม่วงหมายถึงความอดทนต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นเพื่องฟ้าค่ะข้ะควันของโรงเรียนคือความรู้ดีมีวินยัยภูมิใจทำดีอัตลักษณ์คือยิ้มง่าย่ยาวาสวยเอกลักษณ์เกเษตรผสมผสานปัจจุบันมีผู้บริหารโรงเรียนคือ ดรดิธารัต์ลีวรงังคุลหัวหน้าบริหารงาน4ฝ่ายได้แก่ 1. นายพดุงศักด์ดอนโศกหัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 2. นายสงายนจันทเวทหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป 3. นางสาววราพรสารรัต หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ 4. นางสาวรางคณาสี 4, บุญเพงหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคลโรงเรียนท่ามกาบปุญสิริวิทยาเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา2,566จำนวน138คน9ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน14คนต้างการจัดการเรียนูิช้หลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช2551จำนวน4แผนได้แก่ 1>, 1. แผนการเรียนวิทย์คณิต 2. แผนการเรียนสิปศาสาร์ 3. แผนการเรียนส่งเสริมภาษาญี่ปุ่น 4. แผนการเรียนส่งเสริมภาษาจีนมีแหล่งเรียนรู้ให้ศึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดห้องดนตรีห้องพยาบาลส่วนวิทยาศาสตร์แผนการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ครรมการบริษัทวิทยาได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาใเรื่องในอนาคตการพัฒนานักเรียนพัฒนาครูผู้นาภูมิทัศน์ในการเรียนและได้ดีนำศยภาพเป็นลำดับซึ่งได้รับความ่วมมือจากบุคลากรชุมชนและนักเรียนในโรงเรียนผร้กกับบริษัทวิทยาทุกคนได้คุณภาพผู้เรียนทางโรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนตามความสนใจและความถนัดในหลายด้าน ด้านวิชาการด้านกิจกรรมต่างๆ <_ d ance> เช่นดนตรตีกีฬาและทักษะชีวิตส่งผลให้หนักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่70ปีการศึกษา2565ได้รับรางวัลเหรียญทอง17รางวัลรางวัลเหรียญเงิน7รางวัลรางวัลเหรียญทองแดง5รางวัล ได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาไปแข่งในระดับชาติกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ม .1- ถึงม .3 เรียนหนึินกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยการแข่งขันท่องอาขยามทานองสนองม .1- ถึงม .3 เรียนทองแดง คุณสาระการเรียนรู้การงานอาชีพแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิง่นม .1- ถึงม .3 เหรียนทองแดงนอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านกีฬาซึ่งนักเรียนได้เป็นตัวแทนนักกีฬาจังหวัดกาญจนบรุรีในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติประเภทกระดานยืนพายได้รับรางวัลเหรียญทองแดงประเภทผัดชาย การแข่งขันกิจกรรมราชบุรีซับฟันเรสรุ่นเทคนิคอลสปิน200เมตรโอเพนฟีเมลรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นเทคนิคอลสปิน200เมตรออเมเอร์ฟีเมลรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา2566เฟื่องฟ้าเกม ด้านดนตรีมีการส่งเสริมให้นักเรียนฝึกซ้อมดนตรีไทยประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอและด้านทักษะชีวิตให้นำไปใช้ต่อยอดอาชีพเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเช่นการปูกต้นรักวันแม่เก็บเกี่ยวรักแท้วันพ่อทั้งหมดนี้เป็นการสะท้อนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ทางธากิจ ได้วิสัยัาน์ของสถานศึกษาตามบมาริบทที่ว่าภายในปีพุทธศัการาช2567โรงเรียนท่ามกางบุญศิลิ์พยางพัฒนานักเรียนให้มีความรู้มีคุณธรรมมีลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข